สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศก็ดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องแม่เบญกินหยังกะแซ่บมาอีกแล้วพี่น้อง หลังจากห่างหายไปหลายมื้อเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่เบญจะพาพี่พาน้องมากิน ตำหมึกสายค่ะพี่น้องเผ็ดๆยั่วๆเลยค่ะแซ่บน้ำปลาร้านัวๆเลยค่ะ เบิ่งเลยค่ะพี่น้องสีน้ำปลาร้าอื้อหือเป็นตาแซ่บบ่ เบิ่งเนี่ยเผ็ดแซ่บซ่วงเลย ผักแกล้มก็จะมี สลัดคอสเนาะค่ะบวบงูค่ะ แล้วก็ ผักบุ้งนาค่ะพี่น้อง หอมบ่มีหยังมากค่ะพี่น้อง ก่อนลงไม้ลงมือแม่เบญก็ฝากพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจแม่เบญได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้เบิ่งแหน่เด้อค่ะ มาค่ะมาค่ะ ลงไม้ลงมือเลยค่ะ มีเส้นข้าวปุ้นพร้อมเลยค่ะพี่น้องใส่ข้าวปุ้นพร้อม เหนียวนุ่มเลยค่ะ มีกระถินพร้อมลืมบอก มา คำแรก ขออนุญาตใส่มือแล้วค่ะแม่เบญล้างแล้วค่ะ มาหมึกสายมัน กรอบ โอ้ยกระถินใช้น้ำเอ็ด สดใสเลยค่ะคำใหญ่ๆ เส้นข้าวปุ้นพี่น้อง แซ่บแห้งแซ่บแห้งมาเลยค่ะ แซ่บๆเหมือนกัน ตำหมึกสายโลนึงพี่น้อง ข้าวบุ้งหน้าก็งามขนาด กรอบดี โอ้ย แซ่บแฮงพี่น้อง เผ็ดทรวงเลยค่ะ ขนมจีนก็เหนียวนุ่มขนาดพี่น้อง มีแฮงคัก หมึกสายใหญ่ๆ เลย แซ่บมาก โอ้ย แซ่บมีแฮงพี่น้อง มาเด้อจ้า เผ็ดแซ่บนัวมาก ขอเทศ ปิดไว้ พี่น้องคือเตรียมตา แซ่บสิเกลี้ยงถาดเลยพี่น้อง แซ่บแฮง แซ่บๆ มาก เหลือแต่เครื่องมันล่ะพี่น้อง กับกระถิน มันแห้งคัก ขออนุญาตกินน้ำค่ะ อ้าว มื้อนี้แม่เบญก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง กินหมดส่ำนี่ค่ะ เหลือแต่เครื่องมันเนาะ กับน้ำ ผักก็เหลือส่ำนี่ค่ะพี่น้อง กินบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เบญแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นแรงใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปให้เบิ่งนะคะพี่น้อง มื้อนี้แม่เบญกินหยังกะแซ่บก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ